บรรดาเราสมาชิกทุกคนที่ขลรกหัาแพงท่านนางแสงแก้วพรมจันทร์ประธานบีทีแห่งสปปลาวที่ขลรกมนีลุงขออนุญาตอธิบายสี่แจงให้ลูกหลานสมาชิกในกลุ่มฟังเกี่ยวกับเรื่องการสมัครเงินสวรรคอยซึ่งกลายค้เข้าหูเห็ดแล้วโดยเอาลิ่งผูนํำมากดแล้วก็สมัครแล้วก็ได้ทุกครั้งหรือบางคนก็นยังบ่ได้อาศัยมูส่วยก็ขอบใจสำหรับ คูมีน้ำใจที่ช่วยเหลือในการสมัครซึ่งกันและกันเนาะแต่ทั้งนี้ลุงยังค้นพบว่ามีสมาชิกจำนวนหนึ่งซึ่งบริเอาใจใส่ที่จะย่างยืนตัวตนงนโปรไฟล์ที่เขาสมัครได้นั้นอย่างหอบครอบเป็นต้นแมนเฮายังบริเว i f ฟอีเมลฉะนั้นลุงจึงอยากจะแนะนำตอนนี้ว่าสำคัญหลายเท่าที่ท่านประธานแสงแก้วผมอาจารย์ได้เง อนุญ,ญาตให้แต่ละคนมีความสามารถจะสมัครได้3 Account 3 Account ก็คือว่า3 User นั่นแหละถึงเอาสมมุดว่าจะสมัครได้3ก็คงจะบมีประโยชน์ถ้าเขายังบยืย่นตัวตวนอันแท้จริงในโปรไฟล์อดีเซนการยืย่น Verify อีเมลฉะนั้นลุงอยากขอสาธิตว่าหลังจากเขากดลิงก์ของผู้นำที่เขาสมาัคร ยกตัวอย่างคือลิงของท่านนางเสงแก้วบอาจณนะรย์เนาะลุงสมัครผ่านไปแล้วเป็นรหัสที่3ยุสเนมก็ใส่วิธีเป็นหลักคือเริ่มจากวิธีหา5กหาเจหรือว่าหาหาอย่างประมาณนี้เนาะในอีเมลก็อาจจะใส่ตัวเก่าแต่ว่ายุสเนมควรจะเปลี่ยนหรือถ้าหากจะให้ดีที่สุดคืออีเมลก็ควรเปลี่ยนไปนำเป็นยังจึงย่งยืนแนวนี้ เนื่องจากบทเยนที่ข้าพเจ้าได้จากลูกไซลาถ้าว่าเงินเศรษฐกิจทึกแฮ็กข้ขอมูลเกี่ยวกับเรื่องการไมิ่งของเงินคริปโตเคอเรนซีมาสองสามครั้งเราได้บอกกับข้าพเจ้าว่าควรเปลี่ยนอีเมลแต่ว่ายูสเนมนั้นอาจจะใช้ซื้อเดิมแต่วควรเปลี่ยนเป็นว่าหนึ่งสองสามยังไปประมาณนั้นให้มันมีความแตกต่างนี่เพื่อความปลอดภัยของเขาเองก่อนอื่นมดข้าพเจ้าจะแนะนําให้ลูกหลานสมศิก์ เข้าไปในโปรโไฟล์ก่อนหลังจากสมัครเลยแล้วโดยกดขีดน,น้อยที่มันซีลงอยู่ทัดจากสื่อของยูนมวิธี57นี้เดแล้วก็จะแถวที่หนึ่งมันจะเขียนว่า My Profile เนาะก็แตะแถวน้อยๆตัวที่หนึ่งนี้เขาจะเห็น My Profile หรือเอื้นว่าโปรไฟลเขาในยังวางเปล่าอยู่ยังบทันใส่วันเดือนปีเกิดบทันใส่เบอร์โทรศัพท์กระยาเขาผ่านไปก่อนให้ตูดคือนังเถิง แล้วเขาจะไม่เห็นอยู่ตอนนี้ว่าเขาใส่อีเมลแสีดจากเก้าซของผูลุงเนาะและตอนนี้มันมีแทบหนังสือในน้อยสีแดงที่เขียนว่า please verify your email address แสดงว่าเขายังบอผ่านการ verify email ฉะนั้นคอนี้พวกเขาอย่าได้ถือเบาพวกเขาปีนหนานี้ออกไปก่อนเขาหยุดก่อนเนาะแล้วออกไปหมดเลยจงไป verify email เขาเข้ามาสักก่อนแล้วจึงคืนมากวดว่าการสมัครนั้น ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์โดยกดเข้าไปตัว m c แด,ง,แดงนี้เอือนมา gmail เนี่ยไปกดมันจะฟ้องว่าสวรรค์เมลได้ส่งจดหมายมายังทานเพื่อ verify อีเมลเขาก็แตะไปได้แถวถึงนี้หลังจากแตะเข้าไปปุ๊บมันกะว่ายินดีต้อนรับเขาสู่สวรรค์เมล register f r e c o n s <oughs> l t i o n complete อ่านกับบุรุษบุรุษกันเลยยินดีต้อนรับอ่าวิธีหาซีเดี๋ยวนี้แอคาวของเจ้า Your user ร์ u ิ username วิธี57เนาะมันว่าอีเมลแอดเดรสแซนดี้แจ็คนี่ยังบริหารการ Verify Please click the below link to verify your email จงกดลิงก์ข้างล่างนี้เพื่อ Verify อีเมลของเจ้าแถวหนังสือที่มีหาแถวเป็นแถวสิฟฟ้าๆนี่ยนะนี่บริเวณนี่นะ เฮาเอามือไปแตะบานเดียวเลยเนาะอาจจะเอาโปมมือหรือดิมือก็อออได้เนาะไปแตะพึบบานเดียวเด้มันจะเป็นเอียงประมาณนี้เอาแตะอีกวันหนึ่งเขาแตะแบบนี้มันจะเด้งออกมาสูวาส่ว,ว่าสวรรค์อีเมลเวอริฟายเคสันฮอดบอนี่มันก็จะวาวา่าอีเมลของเจ้าถือการเวอริฟายเป็นที่เฮมฮอยแลเดออร่เซั่นบีนเวอริฟายแปลว่าเวอริฟายเรียบร้ยบรอยแล้วเขาจะมั่นใจว่าเขานี่ล่ะเฮาสมัครได้แล้วเฮาจะกลับคืนไปก็ได้ ไปบึงอน,นารไฟรเฮาว่าการสมัครผ่านเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือบ่เนาะโดยเขาไปยังลิงก์ผู้นําตัวที่เขาพเจ้ามาเมื่อกี้นี้กดเข้าไปในลิงก์ผู้นําแล้วบัดน,นี้เขาก็กดเข้าไปเบึงอันแดชบอร์ดฮาว่าอีเมลเฮาวลีไฟเมื่อกี้นี้ผ่านหรือบ่แล้วก็เข้ามาหน้าแดสบอร์ดของบัญชีเขาแล้วไปกดข้างๆซื้อยูสเนมนี้ มันมีแถบอันซี่ลงสองขีดนี่เดแล้วก็มากดไม p r โปรไฟล์แถวเถิงนี้แล้วก็ตูดๆขึ้นไปบึงนี่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นี่การวิลิ f ฟตัวหนังสือสีแดงที่เคยเห็นเมื่อกี้ก็เป็นสีเขียวมันบอกว่าอีเมลเจ้าได้ทำการวิลิ f ฟเรียบร้อยแล้วเด้อะแล้วทัดจากนั้นเขาจึงมาใส่อีกอย่างต่างๆประวัติต,ต,ต,ตอลอดทุกอย่างที่พ่นเขียนอยู่นี้โดยเฉพาะครั้งถิงนี้ จะระบุว่าซื่อนมสกุลีอย่างเรอาสออื่อเต็มแถวที่สองนี่ก็มันก็บอกว่าบัตรประจําตัวหรือว่า,าพาสปอร์ตเอาาื้อนมาหมายรวมว่าเลขทีของบัตรประจําตัวแถวที่สามนี่ก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ใส่พินโค้ดเข้าไปอยู่ในแถวสุดท้ายนี่ก็ถือว่าการววลิไฟหรือว่าการสมัครนี่แหละได้ห้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ล้อทาแต่ว่าเพิ่เอเิมต่อแล้วทุกอย่างก็จะจบ พกเขาจงมาพร้อมใจกันเหตุอย่างเอาใจใส่และตั้งใจตามคําแนะนําของการนําโดยเฉพาะเันการนําสูงสุดของพกเขาคือท่านนางแสงแก้วผมอาจารย์ซึ่งท่านได้เป็นห่วงเป็นใย,ยลูกหลานอยากให้มีความได้ควมดีและการมีความปลอดภัยในการสมัครและก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายและอันใดที่เขาสามารถจะช่วยเหลือซึ่งกนรละการได้ในการสมัครแนะนํากันเนิรและการจงก้าวข้าสู่หยุกสีวิไลอันใกล้จะมาะห่อนี้เพราะว่าในการ สมัครตัวสบันคอยนี้มันมีเงินไข่เกี่ยวโยงไปถึงจังซีเ,เกี่ยวกับเ,เงินบิทูริตซึ่งใกล้จะเปิดตัวเว็บไซต์เข้ามาและเพื่อนกาแนะนำลิงก์ต่างๆในการสีนํำของเพื่อนเด้ยกตัวอย่างคือหันค่าต่างๆกำลังเสื่อมต่อเป็นต้นลาษ d a าอเมซอนละอื่นๆนับบทวนพวกเขาจงดีใจและพร้อมเพียงยงหน้ากัน 9, ก้าวเข้าสู่ยุคสมัย,ส,มยสีวิไลดังกล่าวนี้โดยควม ซื่นมื่นลาบลื่นไลเจริญงอกงามก้าวหน้าก้าวตามันยืนมันยืนบนสุขคนเด้อขอบใจหลายๆเจ้า